เคล็ดลับที่สองนะคะที่จะทำให้คุณได้ทุกอย่างจากแฟนของคุณง่ายๆสบายๆนะคะนั่นก็คือคุณต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนค่ะว่าทั้งเขาและคุณเนี่ยมีเป้าหมายคุณภาพชีวิตเนี่ยในอนาคตค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่อนข้างสูงค่ะเพราะว่ามันเป็นการยากมากๆเลยที่คนสองคนเนี่ยมีเป้าหมายคุณภาพชีวิตในแบบที่ต้องการในอนาคตต่างกันแล้วจะสนับสนุนกันได้อย่างเต็มที่มันยากมากๆเลยยกตัวอย่างเช่นนะคะเรื่องลูกคุณทั้งคู่มีความต้องการที่จะมีลูกเหมือนกันไหมนะคะเวลามีลูกเนี่ยอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนแบบไหนเวลามีลูกเนี่ยอยากให้ลูกนับถือศาสนาอะไรหรือว่าโตมาเป็นเด็กแบบไหนหรือว่าคุณทั้งคู่มีความเชื่อทางศาสนาที่เหมือนกันไหมรวมไปถึงปรัชญาการใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวแบบที่ชอบเนี่ยเหมือนกันไหมบางคนเนี่ยชอบที่จะไปเที่ยวที่หรูๆใช่ไหมแต่คนชอบไปเที่ยวที่จะเที่ยวแบบสบายๆประหยัดประหยัดซึ่งถ้าทั้งคู่ค่อนข้างที่จะต่างกันมากเนี่ยในตอนเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะไปด้วยกันได้ดีเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีปัญหาในความสัมพันธ์นะขออะไรก็เริ่มที่จะไม่ได้แล้วถ้าคุณได้ทำการเช็คเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าคุณนะคะแล้วก็แฟนของคุณเนี่ยมีเป้าหมายคุณภาพชีวิตในอนาคตเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะถ้าเหมือนกันค่อนข้างมากเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะหรือถ้ามีแค่บางอย่างที่เหมือนกันหรือว่าเหมือนกันไม่หมดเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่าคุณสามารถที่จะขอร้องหรือว่าร้องขอในส่วนไหนนะคะที่คุณต้องการจากเขาได้ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยถ้าคุณสองคนเนี่ยมีเป้าหมายคุณภาพชีวิตนะคะในอนาคตที่ต่างกันคือคิดเหมือนกันว่าอนาคตเนี่ยต่างกันเนี่ยมันยากจริงๆที่จะสนับสนุนแล้วก็ support กันไปตลอดรอดฝั่งนะคะในระยะยาวนะขอยกตัวอย่างจากเรื่องจริงนะคะขอให้ชื่อเอ่อตัวละครว่าจอชกับซาร่านะคะจอชกับซาร่าเนี่ยเป็นคนดีทั้งคู่นะคะทั้งคู่เนี่ยแรกเริ่มเนี่ยเป็นคนมีเป้าหมายคุณภาพชีวิตค่อนข้างที่จะต่างกันตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันในมหาวิทยาลัยทั้งคู่เป็นคนดีแล้วก็รักกันใช่ไหมแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เช็คเป้าหมายหรือไม่ได้แชร์เป้าหมายคุณภาพชีวิตของตัวเองเนี่ยในอนาคตด้วยกันมากนักซึ่งในตอนต้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันเพราะเขาเป็นนักศึกษาเหมือนกันใช่ไหมคะแต่พอทั้งคู่เนี่ยวันเวลาเติบโตไปใช่ไหมทั้งคู่เชื่อต่างกันเนี่ยเอ่อ mindset หรือว่าวิธีการคิดของเขาเนี่ยมันต่างกันนะคะเขาก็จะหาหลักฐานหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมในสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยต่างกันซึ่งต่างคนก็ต่างโตขึ้นโตขึ้นทางความคิดเนาะในแบบของตัวเองซึ่งถูกทั้งคู่นะคะแต่พอถึงเวลาเนี่ยเออคบกันไปนานทั้งคู่รักกันมากนะคบกันได้ถึงเจ็ดปีนะคะพอเริ่มโตถึงจุดสุดขีดเนี่ย mindset หรือวิธีการคิดเนี่ยมันเริ่มที่จะโตสุดขีดแล้วใช่ปะซาร่าเนี่ยก็ชอบนะคะศึกษาอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆแบบขั้นสุดนะคะเวลาเขาเอ่อถามคำถามจอชเนี่ยจอชก็รักซาร่าแหละก็พยายามจะช่วยบอกนู่นบอกนี่สอนนู่นสอนนี่แต่ว่ามันเป็นคำแนะนำที่เอ่อซาร่าไม่ได้ต้องการเป็นคำตอบที่ซาร่าไม่รู้สึกไม่อินนะรู้สึกไม่ buy เพราะว่าจอชไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลในเรื่องนี้จริงๆแต่เขาก็พยายามที่จะช่วยเพราะว่าเขาก็รักซาร่าใช่ไหมคะแต่ในทางกลับกันจอชเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในชีวิต มากๆนะคะ ซึ่งเขาภูมิใจมากแล้วก็ครอบครัวของจอชก็ภูมิใจมากนะคะ แต่เขาต้องการกำลังใจจากซาร่าอยากให้ซาร่า support นะคะ แต่ซาร่ากลับมองว่าสิ่งที่จอชทำมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก เพราะว่าเป้าหมายในอนาคตหรือว่าคุณภาพชีวิตของซาร่าเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้ เขาก็รู้สึกเฉยๆ แต่ก็แสดงความยินดีนะคะ ในแบบที่เฉยๆอ่ะซึ่งจอชก็รับรู้ได้เห็นไหมว่าทั้งคู่เนี่ยเริ่มจะไม่สนับสนุนกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นสุดขั้วกันตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วก็ระดับพลังงานของเขาก็จะต่างกัน ซึ่งสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเขาไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของกันและกันได้แต่ยังรักกันมากๆอยู่นะคะ เขาก็ต้องแยกจากกัน เพราะอะไรครูฟิลลิ่งแนะนำให้คุณเนี่ยเริ่มต้นเช็คแล้วก็ทำ checklist นะคะ เป้าหมายคุณภาพชีวิตของคุณแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ วิธีทำให้เอากระดาษมาเลยแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสองฝั่งเป็นชื่อคุณกับชื่อแฟนของคุณนะคะ ฝั่งของคุณก็เขียนคุณภาพชีวิตหรือเป้าหมายคุณภาพชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คุณชอบเที่ยวแบบไหน อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนแบบไหน อยากจะมีคุณภาพทางการเงินในอนาคตแบบไหนนะคะ หรือว่าเป้าหมายในหน้าที่การงานในอนาคตแบบไหนก็เขียนไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งของแฟนคุณเนี่ยคุณก็ติ๊กถูกในฝั่งที่มีความต้องการเหมือนกัน ถ้าคุณเช็คตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยเวลาคุณขออะไรจากแฟนของคุณเนี่ยคุณมีโอกาสได้หรือไม่ได้ และนี่ก็คือเคล็ดลับข้อที่สองนะคะ ถ้าคุณอยากจะได้ทุกอย่างจากแฟนของคุณหรือว่าสามีหรือว่าคู่ครองของคุณนะคะ ให้ทำ checklist อันนี้ค่ะ เป้าหมายคุณภาพชีวิตว่าคุณกับเขาเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ครูฟิลลิ่งมีโบนัสให้โบนัสจริงๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้มี worksheet ใช่ไหมเดี๋ยวครูฟิลลิ่งจะทำแผ่นอันนี้นะคะ เป็น พี ดี เอฟ แจกไว้ให้ฟรีๆเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็แฟนคลับที่ติดตามนะคะ ถ้าคุณอยากได้นะครูฟิลลิ่งให้ทักไปที่ ไลน์ แอดเลย แล้วก็บอกแอดมินว่าอยากได้นะคะเวิร์กช็อปส่งคลิปอันนี้ไปให้ดูเลยก็ได้นะคะ ขอจำนวนจำกัดแค่สิบคนนะคะ เดี๋ยวจะแจกให้ฟรีในกลุ่มค่ะ โอเค ถ้าคุณอยากหรือว่าต้องการนะคะ ให้ครูฟิลลิ่งช่วยเหลือคุณในเรื่องความรักแก้ปัญหาความรักนะคะ ด้วยเคล็ดลับจิตวิทยาง่ายๆแบบนี้นะคะ ให้คอมเมนต์เก้าเข้ามาใต้คลิปนี้เลยค่ะครูฟิลลิ่งจะได้รู้ว่าคุณอยากให้ครูฟิลลิ่งเนี่ยช่วยเหลือจริงๆ แล้วครูฟิลลิ่งจะกลับมาช่วยเหลือคุณนะคะ ทุกวันเป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ทุกช่องทาง ถ้าไม่อยากพลาด อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยค่ะว่าได้กดติดตามปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็เปิดแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าดูอยู่ทาง Facebook นะคะ เพจครูฟิลลิ่งก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยค่ะว่าได้กดติดตาม แล้วก็กดเห็นเพจนี้เป็นเพจแรกนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับในการแก้ปัญหาชีวิตดีๆ แบบนี้นะคะ ซึ่งมีวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ เพราะครูฟิลลิ่งเนี่ยเป็น Physiology นะคะ Love and Relationship ที่ช่วยให้สาวไทยต้องการนะคะ อยากจะให้สาวไทยทุกคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับครอบครัวกับแฟนนะคะ รวมไปถึงคนรอบข้างด้วย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆ เพราะว่ายิ่งถ้าคุณแชร์คลิปย้ำอยู่เสมอเลยว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้หญิงไทยคนอื่นๆ ที่มีปัญหาเดียวกับเราเนี่ยไปได้พร้อมๆกันหลายๆคนค่ะสำหรับวันนี้ครูฟิลลิ่ง Physiology Love and Relationship Advisor Expert ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ